ไลฟ์สดปั๊วะมากเลขธูปแม่น้ำหนึ่งไลฟ์สดคนแห่ดูสามตัวตรงๆสุดพีคทะลุ สองแสนหก สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะเลขธูปแม่น้ำหนึ่งไลฟ์สด สุดพีคนะคะทะลุ สองแสนหกหมื่น คนเลยนะคะ คนแห่ดูไลฟ์สดจุดธูปแม่น้ำหนึ่งถล่มทลายนะคะ ที่ เพจแม่น้ำหนึ่งนะคะ ไลฟ์แตกมากนะคะแฟนหวยแห่ส่องเลข เด็ดกันจ้าละวันเลยนะคะเลขธูปปู่งวดนี้นะคะ แม่น้ำหนึ่งนะคะได้ไลฟ์สดที่เพจแม่น้ำหนึ่งแปดแปดนะคะ โพสต์แจ้งว่าธูปปู่งวดนี้ไลฟ์แม่น้ำหนึ่งแล้วก็ภาษาอังกฤษแม่น้ำหนึ่งนะคะชอบก็ตามมาจ้าณเวลานี้มีคนดู หนึ่งแสนหกหมื่น ผู้ชม นี่เลยนะคะเป็นการไลฟ์สดของแม่น้ำหนึ่งเมื่อคืนนะคะแล้วก็จุดธูปขอเลขปู่พญานาคราชนะคะ นี่เลยนะคะก็ตามนี้นะคะเลขค่อยๆโผล่มานะคะ หนึ่งเจ็ดห้านะคะหนึ่งเจ็ดห้านะคะ ท่ามกลางแฟนหวยเข้ามาส่องไลฟ์สดนาที เลขสามตัวโผล่มาหนึ่งเจ็ดห้านะคะซึ่งพีคสุดๆเลยนะคะนาทีที่เลขสามตัวนี้โผล่มานะคะมีผู้ชมเข้ามาชมถึง สองแสนหกหมื่น รายเลยนะคะนี่เลยนะคะหนึ่งเจ็ดห้านะคะงวดนี้มาแล้วนะคะเลขธูปปู่นะคะ แม่น้ำหนึ่งบอกด้วยว่า ในการจุดธูป เลขปู่ในครั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน เพราะตนจุดธูปปู่แบบนี้มาสามปีแล้วและตนเป็นแค่คนธรรมดาที่ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่เลยนะคะเลขธูปปู่นะคะหนึ่งเจ็ดห้านะคะโค้งสุดท้ายนะคะ ทันทีที่เลข ธูปปู่พญานาคออกมานะคะ เกลี้ยงแผงตามเคยนะคะแผงระเบิดเหมือนเดิมนะคะ เลขแม่น้ำหนึ่งทุกตัวฮอตประหลอดแตกทุกตัวนะคะ นี่เลยนะคะเลขธูปปู่นะคะหนึ่งเจ็ดห้านะคะ ดูแล้วก็รีบเลยนะคะก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงขอให้ท่านปัวปังเลยนะคะสวัสดีค่ะ